เมนูเที่ยงนี้ขอนำเสนอซุปเทานะคะทุกคน อันนี้เป็นหัวข่านะคะ หัวข่าที่สาวต๋อยซอยไว้นะคะ อันนี้เป็นเทาที่เราเตรียมไว้นะคะ ซุปสาหร่ายสไปรูลิน่าค่ะ เทาของเราได้ผ่านน้ำร้อนแล้วเรียบร้อยนะคะ รอแต่หั่นผักใส่นะคะ ตามด้วยมะเขือเปราะค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นะคะ เติมเนื้อปลาทูลงไปนะคะ เนื้อปลาทูใส่เทาของเรานะคะ ก็ผักที่หั่นไว้ลงไปเลยนะคะ ใส่ลอยด้วยซะ
ลอยก็ต้มใส่ละ นะ กองเอาหลายมื้อเช้านี้
ปรุงรสเลยค่ะ ใส่พริกป่นลงไป ข้าวคั่วค่ะ
คนให้เข้ากันเลยค่ะ
คนให้เข้ากันนะคะ โคเรโคเรนะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้าอีลำนะคะ น้ำปลาร้าอีลำค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ ชูรสค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซุปเทานะคะ สาหร่ายสไปรูลิน่าค่ะ จวดๆ